กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในนามของโรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร ดังนี้ ในปัจจุบัน ยาเสพติดเป็นปัญหาที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง เพราะปัญหายาเสพติดนั้นส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การป้องกันและการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง ต้องปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ดูแลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้เยาวชนของไทยนั้น เป็นเยาวชนที่มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ไม่ฝักใฝ่อบายมุข และสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้อมูลโรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตั้งอยู่ในอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน สถานการณ์ยาเสพติด แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่ง สถานศึกษาพยายามป้องกันและแก้ไขให้ถึงที่สุด โดยไม่ไล่นักเรียนให้พ้นไปจากสถานศึกษา เพื่อเป็นภาระของสังคมหรือสถาบันอื่น สอง ให้องค์กรหลักทำความเข้าใจกับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด รายงานสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง สาม สถานศึกษาให้ครูอาจารย์ เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่สูบบุหรี่ และประพฤติไม่เหมาะสม สถานศึกษาจัดกิจกรรมด้านการป้องกันและปราบปราม และแก้ไขปัญหาสารเสพติดในสถานศึกษา และอบายมุขในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรการประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน ด้านที่สอง ด้านการค้นหา ด้านที่สาม ด้านการรักษา ด้านที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ด้านที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษา ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินการแต่ละห้องแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ให้คำแนะนำ อธิบาย ชี้แนะ แหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูที่ปรึกษา ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อย ภายในห้องเรียน รักษาของมีค่าและสมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ให้น่าเรียน ป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ที่จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ บริเวณอาคารเรียน แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมถึงปัญหาในส่วนตัวในด้านต่างๆ ก็สามารถแจ้งครูประจำชั้นได้สถานศึกษาจัดการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำทุกๆเดือน และมีการมอบเกียรติบัตร ชื่นชม แสดงความยินดีให้กับห้องเรียน ที่ได้รับผลงานดีเด่นในประจำเดือนทุกๆเดือน สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยมีทั้งหมด เจ็ด มาตรการ มาตรการที่หนึ่ง นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียน มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อม เพื่อโรงเรียนจะได้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่สี่ สอดแทรกในการจัดการเรียนการสอน บูรณาการให้กับนักเรียน มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน มาตรการที่หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ มาตรการที่เจ็ด กิจกรรมร่วมกันระหว่างชุมชนกับโรงเรียน มีการประกาศนโยบายของโรงเรียน ว่าเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และสารเสพติดทุกชนิด แจ้งให้กับผู้ปกครองและชุมชนได้ทราบ เพื่อช่วยป้องกันและดูแล สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันสารเสพติดให้นักเรียนใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์ ด้านการค้นหา โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และแยกกลุ่มนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข และดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ด้านการค้นหา สถานศึกษา มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ครูประจำชั้น ออกพบปะผู้ปกครอง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สถานศึกษา มีการคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้สารเสพติด จำแนกกลุ่ม ปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ ได้ดำเนินงานตามมาตรการการรักษา โดยจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางสถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคลพบว่า ไม่พบข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับสารเสพติด แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อความพร้อมในการแนะนำและช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนงานตามมาตรการรักษา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ คลินิกเสมารักษ์ จัดตั้งเพื่อเป็นศูนย์กลางรับแจ้งเหตุ และเฝ้าระวังสถานการณ์ ปัญหา ความประพฤติของนักเรียน และบริการให้คำปรึกษาแก้ไขเกี่ยวกับยาเสพติด หรือในด้านอื่นๆร่วมด้วย สถานศึกษาได้จัดทำนโยบาย ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโครงการต่อเนื่องในทุกๆปี สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงมีการรับเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ โดยมี คิว อาร์ Code ให้กับนักเรียน สามารถร้องเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตั้งคณะกรรมการเข้าไปรับเรื่องและดำเนินการแก้ไขปัญหา สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุม เสมารักษ์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด สถานศึกษาได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงมีนโยบายการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษา สอง อนามัยตำบลผักขวง สาม สายตรวจทองแสนขัน สี่ อบต.ผักขวง ด้านการบริหารจัดการ บันทึกข้อตกลงร่วมมือกับโรงเรียนภาคีเครือข่ายดังนี้ ร่วมมือกับโรงเรียนบ้านคลองเรียงงาม ระดับเงิน ร่วมมือกับโรงเรียนน้ำอ่าง ระดับทอง ร่วมมือกับโรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา ระดับทอง วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่ดำเนินการได้ดีเยี่ยม ผ่านหัวข้อ สำนึกดี กีฬาเด่น เน้นทักษะอาชีพ พิชิตสารเสพติด ด้วยรูปแบบ ดับเบิลยู พี เอส Model ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย สถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัด โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเครือข่าย การส่งเสริม และพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้แก่สถานศึกษาที่ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงสถานศึกษาใกล้เคียง การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้จัดตั้งห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ดำเนินการตามมาตรการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ ซึ่งใช้เป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสารเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ทั้งยังสร้างภูมิความรู้ ภูมิคุ้มกัน ป้องกันตนเองจากภัยของยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ